บทที่6ธรรมจักกับปะวัตนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสม,มัยยังพักขวาภาราณสิยังวิหะระติอิสิปะตะเนมิกะทาเยสัตรกบพักขวาปัญจวักคีเยพิคูอามมนเตสี เทวเมพิกเวอันตาปะปะชิเตนานาศีวิตาพาโยจายังกาเมสุกามมสุขันลิกานุโยโคหินโนคัมโมโปตุสะนิโกะนาริโยอนาถสันหิตโยจานังอันตากิละมะทานุโยโคทุป โคอะนาหิโยอะนัตตะสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอะนุปะขัมะมัตชิมาปะทิปะทาตัธะคเตนะอะพิสัมพุทธาจักขุกะรนิยานะกะระนีอุปะสะมยะกอคินยยะ สัมโพยายะนิพานายะสังวัตติกามาจะสาพิกเวมัชิมาปฏติปาตทา,าตถาคะเตนะอภิสัมพุทธาจักเคกะรนียานะกะระนอุปสัสสมมายังอภินยายะสัมโพ ทายะนิพพายะสังวรติหายามีวะอะพิยุอะทังติคิงโกมัคโกเสยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาพิกเวมชชิมาปฏิปทาตัทาคาเตนอภิสัมพุทธาจากุการณียานะการณีอุปสมายะอภินยายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปานะพิกเวทุกขัง อริยสัจจังชาปิติทุกขาชาราปิทุกขามาราน้ำปิทุกขังโสกปาริเตวะทุโขกัโทมะัสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิชังนะละปะติ ตัมติถูกขังสังกิเตนะปัจจุปาทาลนะขันธาทุกขาอิทังโคปะนะพิกเวถูกขาสามุทาโยอริยสัจจังยายัตา,า,า,ยา,า,าตันหาปูโนภาวิกานันทิราคาสหะกะตาตระตราทินันทิมีเสยยทีทางกามตันหาภะวะ ตันหาวิปะวะตันหาอิทังโขปะนาพิกเวทุขะนิโรโธอริยสัจจโยตัสาเยว,ต,าายวตันหายะเสสะปิราคะนิโรโธจาโขปตินิสัตโคมุติอะนาลโยอิทังโขปะนาพิกเวทุขานิโรตคามินี ปฏิปทาอริยสัจจงอายะเมวะอริโยอังกิโกมคโคเสยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรมมันโตสัมมาอาชโวสัมมาวาโย โมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเวภิกขเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทัปาติอาโลโกอุทัปปตตังโกปานิทางทุกขังอริยสัจจังปาริน ยยันติเมพิกาเวปุเพอนะนุสุเตธรรมเมสุจากคุงอุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิญชาอุทัปฏิอาโลโกอุทัปฏิตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจังปาริ ยาตันติเมพิกเวปุเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอาโลโกอุทปาทิอีทังถุขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุง อุทปาธินายังอุทปาธิป ah ัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาธิตังโคปานิทังถุขะสามมุทยโยอริยสัจจังปะหาตับพันติเมวิกเวปุเพอนะนตุสุเตสุธรรมเมสุจักภุงอุทปาธิอา นายังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปานิทังถูกะสมุทโยอริยสัจจังปะอีนันติเมพิกาวปุเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทินายังอุทปาทิปัญญา อุทปาะทิวิชาอุทปาะทิอาโลโกอุทปาะทิอีาาท,อทางทุกขนิโรโธอริยศสัจ์จันติเมปิกาเวปุเพอาน,านันตสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิญาณังอุทปาะทิปัญญาอุทปาะทิวิชาอุทปาะทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปันิทังทุกขนิโรอริยสัจจังสัจจิกาตบพันธิเมติคะเวปุเพอะนะนุสุเตสุธรรมเมสุจัคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาอาโลโกอุทปาทิตังโค อิทางทุคานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมพิกเวปุเพอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิญานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทางทุกานิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจ จันติเมพิกเวปุเพอานะนุสุตเตสุธรรมเมสุจัคุงอุทธปาธิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปานิทังทุขะนิโรทคามินีปฏิปทอาอริยาสัจจังพาเวตพันติเม พิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาธิยานางังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโค <c oughs> ปานิทังทุกขโรนิโรทคามินีปฏิป,ท,ปาทาอริยสัตจังพาวิตันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุ ทมเมสุจักุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกกวันจะเมพิกเวอีเมสุจัตุสุอริยศัตเจสุเอวันติปาริวัตตังทวาัตาสาการัญธาภูตังยานะทัสสนัง นาสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังภิขเวสะเทวะเกโลกเกสะมาระเกสะพรมมเกสะสัตสะมานะพรหม,มนิยาปะปะชายะสะเทวะมะนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัน จันยาสิงยะโตจะโคมพิกเวอิเมสุจะตุสุอริยศัสเจสุเอวันติปาริวัตทังเทวาภาษาการังยถาภูตังยานทัตสันังสุวิสุทังอโหสิอะถาหังพิกเวสะเทวะเกโลเกสมารเกสพรมเกสัตสัมมาณพระมณนยา ปัจา,ายาสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอะพิสัมพุทโทธปัญญาสิง <c oughs> ยานันจะปาณาเมทัตสนังอุทปาธิกุปาเววิมุติอะยะมันติมาชาตินัติธานิปุนาภวติ อิธรรมโวจัภะคะวะอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะวะภะคะวะโตภาสิตังอะพินทุงอิมัดสมินจะปะนาเวยาการะนัสมิงพันยมานีอายัสมะโนมะโตโกนทันยันสะวิระชังวีตา มะลังธรรมะจักคุงอุทปาทิยังกินจิสามูทะยำธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปะวัตติเตจากพระขมตาธรรมะจักเกภุมมาเทวาสัตถร,รมนุษย์สาเวสุง เอตัมภะขวตาภาราณสิยังอิชิปตเนมิขัถายเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปปติวัตติยังสมะ,าาะมะเนนวาพรหมเนนวาเทวะนะวามเรนาวาพรหมะหูนาะ วาเกนะจิวาโลกัสสเมตติภุมมานังเทวานังสัตทังสุตตวะจาตุมมหาราชิกาเทวาสัตถะมนุษาเวสุงจัตตุมมหาราช,ชิกานังเทวานังสัตทังสุตตวะ ตาวะติงสาเทวาสัตถมนุษสาเวสุงตาวะติงสานังเทวานังสัตทังสุตตวายามาเทวาสัตถมนุษสาเวสุงยามานังเทวานังสัตทังสุตตวาตุสิตาเทวาสัตถมนุษสาเวสุงสุติตานังเทวางสัตทังสุตตวา นารนณะตีเทวาสัตถามานุเสเสวุสุนิ <c oughs> นิมมานาะปฏินางเทวะนางสัตถังสุตตวาปารนิพมิตวะสวัตติเทวาสัตถมานุสย์เวสุสุปารานิม,มิต มิตวะสวัตตินังเทวานังสัตทังสุตวะพรหมกายิกาเทวาสัตมนุษย์สาวีสุงเอตัมภะควตาภารานสียังอิสิปตาเนปิกทาเยออนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปาติวัตติยังสมัมนเนวาพรหม มณีนวาเทวะเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกาจิวาโลกัสมมิติอิติหะตีนะขเนนณตีนะมุหุตีนะยะวะพรมมโลกาสาธโธอาภุคจิอ่ ยันจะทัสสะหัดสีโลกาธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอปะมานจะโอลาโรโอภาโสโลเกะปะตา,าตุระโหสิอติกรรมวะธทวนานธทวานุภาวังอะทะโขภะคววาอุทานังอุทานีสิอัน สีวะตะโกณทันโยัญญาสีวะตะโกณทันโยติอิติหิทางอายัตมัโตโกณทันยัตสะอัญญาโกณทันโยเตวะนามังอโหสีติ